รุ่นที่ทำให้เรามีคนรู้จักเยอะก็ต้องไม่พลาดรถหัวเดี่ยวนะครับ พอมีพอคุยกับเขารู้เรื่องบ้าง วันนี้ได้มาใหม่คันหนึ่งขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อม diff lock ไมล์สี่หมื่นรถปียี่สิบสามสภาพเป็นไงตามเรามาดูเลย รุ่นนี้เลยครับ โอ้โห มือหนึ่ง ออกป้ายแดงนี่ เจ็ดแสนต้นๆนะ ค่อนข้างที่จะเป็นหัวเดี่ยวขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาแบบหนักมาก แต่วันนี้พอเป็นมือสองครับ ถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้เราบอกผ่านทางในคลิปนี้เลย เอาใจแบบเกษตรกรด้วย หรือใครที่เน้นตัวรถขับสี่ไว้เป็นรถถ่ายของอะไรแบบนี้เข้าสวนเข้าไร่ วันนี้มาเลยเดี๋ยวจัดให้แบบหนักๆ ตัวนี้เนี่ยไททันรถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลขไมล์ สี่หมื่น โล ด้านหน้านี่ไฟก็จะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ชิ้นตัวชุดด้านหน้าจะเป็นสีดำด้าน ส่วนไอเนี้ยติดเพิ่มสเกิร์ตหน้าเนี่ยนะ จะเป็นชุดแต่งของ อาร์ บี เอส อันนี้แท้ตรงรุ่นเลย เพราะว่าอย่างปกติคือมันจะไม่มีมันจะเป็นตัวด้านๆดึกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นมาจากโรงงานในลักษณะที่เราดูอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ไททันสปอร์ตตรงคิ้วฝากระโปรงด้านหน้า เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า เครื่องเนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ ดีเซล common rail ดี ไอ ดี ตัวนี้ก็พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า มันจะมีทั้งเกียร์ออโต้และก็ตัวเกียร์ธรรมดา แต่คันนี้อ่านได้มาเป็นตัวเกียร์ธรรมดา เครื่องก็เดิมสนิทเลยครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี แก้มซ้ายแก้มขวา คานหม้อนงน่มน้ำ คานหม้อนงหม้อน้ำเดินสนิทนะครับ แต่อย่างพวกปั๊ม เอ บี เอส อะไรพวกนี้ก็คือมีติดตั้งมาให้แล้ว เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างจัดการได้ใหม่หมด เพราะนั้นอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับของตรงนี้ด้วยนั่นคือตัวเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อ พวกแบบน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย ตรงนี้เรามีการจัดการดูแลทั้งหมด เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างพวกขับสี่ตัวรถปีใหม่ๆอ่ะ มันจะไม่ได้เป็นแบบตัวระบบพาร์ทไทม์อย่างเดียว แต่มันจะมีการใส่เกี่ยวเนื่องมาด้วยกับตัวระบบฟังก์ชันที่เรียกว่า diff lock ด้วย ไอ้พวกนี้คืออะไรสำคัญมากเพราะนั้นหลายคนเนี่ยอย่างที่ได้มีเคยสื่อสารหรือบอกก่อนหน้านี้ อย่างบางคันมันเป็นมือสองขับเคลื่อนสี่ล้อ ลูกค้าในจำนวนหนึ่งหรือลูกค้าในอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะมองรู้สึกแบบในลักษณะเฮ้ยมือสองขับสี่มันคงใช้งานไม่ได้แล้วมั้งอะไรประมาณนี้ แต่ก็ต้องเน้นเลยว่าของเราใช้งานได้ตามปกติ และไม่มีจกตาให้กับคุณลูกค้าได้มาซื้อรถไม่ดีแน่นอน คราวนี้เดี๋ยวดูด้านข้างกันบ้างครับ ใส่คิ้วซุ้มล้อมาหมุดสีเงินตัวนี้ แต่ถ้าเกิดอย่างล้อเนี่ยโหล้อตัวนี้สวยนะ เป็นแม็กของคอสมิก ขอบ สิบหก รัดด้วยยางคอสวิง ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก หน้าหลังเลยนะ ซีรีส์เดียวกัน พวกนี้เนี่ยเราดูจากตัวดอกยางเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของพวกแบบ all terrain นะครับ on road ได้ off road ดี เข้าสวนเข้าไร่ติดหลุมติดบ่อรุยโคลนทุกอย่างได้หมดตัวนี้ แล้วก็บันไดข้างมีติดตั้งเพิ่มเติมมาให้ แต่ก่อนขายรถขับสี่ไอเนี่ยเป็นประเด็นเลย เพราะว่าลูกค้าอยากได้บันไดข้างกันเยอะมาก แต่ตัวนี้มีมาให้แล้วไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม เดี๋ยวให้ดูด้านในฝั่งนี้กันนิดนึง ถ้าเกิดอย่างตัวฝั่งขอบประตูเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวรอยเม็ดอาร์คนี่นะฮะ เม็ดอาร์คเนี่ยกลมคมสวยเดิมทุกเม็ด ไม่มีเม็ดใดบิดเบี้ยวผิดรูปผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่น เว้นระยะช่องไฟสวยงาม แต่ถ้าเกิดอย่างเราสังเกตจากเพิ่มจากเม็ดอาร์คเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องตัวสีแล้วเห็นไหมฮะ สีมันจะแห้งเลย บางเดิมหมดเลย เราสามารถที่จะมาดูตัวจริงแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับ หรือจะดูในมุมมองทางด้านซ้าย และก็ฝั่งขวามืออะไรพวกนี้ได้หมด เพราะว่าถามว่าทำไมถึงไม่แนะนำให้ดูตรงตัวโซ่หัวเก๋งแบบนี้ อย่างกระบะมันถอดได้ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นตัวครอบคัสซีอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดอย่างเราจะดูในตำแหน่งคัสซีเนี่ย อันนั้นนะคือดูแบบตรงตัวได้เลย แล้วก็ตะขอของไททันนี่จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เป็นตะขอที่ไม่เหมือนกับตัวรถรุ่นอื่น ซึ่งมันจะมีรูเนี่ยไว้ให้เราเกี่ยวเชือกด้วยนะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อด้านหลังพวกนี้ก็มี อันนี้ติดเพิ่มตัว roll bar เนี่ยเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะฮะ แข็งแรงนะครับ ใส่คงใส่ของรัดคงรัดของอะไรพวกนี้ได้หมด ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไปได้หมดตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง อันนี้ก็คืออีกตัวเลือกหนึ่งที่ถ้าเกิดขายขับสี่ยังไงลูกค้าก็มีการขอแน่นอน กันชนท้าย ตัวนี้ก็คือมีติดตั้งมาให้แล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นตัวตะขอลากจูงนะครับ ด้านซ้ายด้านขวามี แล้วก็ตัวไฟส่องป้ายทะเบียนด้านใน อันนี้ไว้ลากจูงพวกแบบเรือ หรืออาจจะเป็นพวกแบบอ่าบ้านนกดาวอะไรพวกนี้สามารถใส่ตัวนี้ลากจูงได้เลย เพราะมันเป็นตะขอมันมาให้แบบนี้อยู่แล้ว อันนี้ดูตรงนี้ฮะ ซอกด้านท้าย พวกนี้เนี่ยน็อตเดิมหมดนะครับ ซิลลงซิลเลอร์ทุกอย่างเดิมหมด โครงสร้างเดิมหมด เพราะนั้นอย่างแบบเนี้ยรถอ่ะมันไม่เคยมีการเปลี่ยนใส่เพลาลอยมา อันนี้คือเราไม่ต้องกังวลเลย กระบะเดิมสนิทนะครับ ไม่มีเก็บสีกระบะไม่มีถอดกระบะกระบะไม่เคยมีการโดนชนมา พวกแม็กไลนงแม็กไลเนอร์อะไรเงี้ยก็จะเป็นของเดิมมาจากโรงงาน นี่ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ได้รับความนิยมเยอะในกรณีที่เป็นมือสองนะ เพราะว่าอะไรครับ ราคาประหยัดจากมือหนึ่งหายไปเยอะมาก และมันได้มาเป็นในส่วนตัวรถปีใหม่แล้วก็ไม่น้อยด้วย เดี๋ยวต่อไปอ่านพาเข้าดูด้านในกันบ้าง ไปกันเลยครับ มาภายในไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวตรงนี้เราไปกันไวๆเลย ก็หลักๆก็คือคอนโซลก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ เสียงอย่างเดียวนะ เครื่องเล่นเนี่ย อันนี้น่าเสียดาย มันเป็นเครื่องเล่นแบบสองดินธรรมดาเลย บลูทงบลูทูธอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ อันนี้เป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายมาก จริงๆน่าจะให้มาเป็นแบบเครื่องเล่นแล้วก็ต่อบลูทูธได้เนี่ยเอ้ยก็ถือว่าเฟี้ยวนะ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิม ส่วนในตำแหน่งใต้ผ่าหมากเนี่ยตัวนี้ อันนี้คือ diff lock นะครับ อันนี้คือช่อง ยู เอส บี แล้วก็ตัวนี้คือ power outlet ส่วนในตำแหน่งของเกียร์ธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเข้าเกียร์ถอยอ่ะต้องดันไปทางฝั่งซ้ายมือ กดแล้วก็ดันมาฝั่งนี้ อันนี้คือเกียร์ถอย แต่ถ้าเกิดเราดันมาฝั่งนี้ อันนี้คือเกียร์หกนะครับ แล้วก็ตัวปรับขับสี่แต่ถ้าเกิดอย่างตอนเดียวอ่ะมันจะไม่เหมือนกับพวกรถกระบะ ถ้าเกิดกระบะเนี่ยมันจะมี สี่ แอล ซี สี่ แอล แอล ซี แต่ถ้าเกิดอย่างตัวหัวเดี่ยวเนี่ย ก็คือจะเป็น ทู High โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low ไปเลย ทีเดียวจบ ส่วนกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบธรรมดา เลขไมล์คันนี้ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตร กระจกไฟฟ้า central lock เหมือนเดิมไม่มี เพราะว่าอย่างแบบนี้คือมันจะใส่มาเป็นในระบบแบบ automatic ให้กับเรา แล้วก็ตัวเบาะจะไม่เหมือนกับตัวรุ่นอื่น เพราะว่าอย่างเบาะเนี่ย มันจะทำมาเป็นตัวเบาะแยกเลย อันนี้คือเบาะแยกเลย ห้าสิบต่อ ห้าสิบ แล้วก็มีที่พักแขนตรงกลางมาให้ คือสำหรับตอนนี้อันเข้าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหมดเลยนะ four low ใช้ได้ปกติ diff lock ใช้ได้ปกติ ทุกอย่างครบถ้วนทั้งหมด รถมันก็เหมือนออกมือหนึ่งแหละครับ แต่เพียงแต่ว่าไมล์มันเกินมา สี่หมื่น โล แค่นั้นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นภายในของตัวไททันหัวเดี่ยว เดี๋ยวต่อไปเราไปสู่กันหน้ารถ แล้วก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ ดูแล้วชอบถูกใจกันไหม ถ้าเกิดซื้อคันเดียวอ่ะ อันรับประกัน confirm เลยว่าจบ เพราะว่ารถสวยมาก ส่วนในเรื่องตัวราคามือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆ ราคาไล่เลี่ยกับรีโวแหละนะครับ แต่วันนี้มือสองรถปี ยี่สิบสาม เลขไมล์สี่หมื่น เอาไปในราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท แต่เดี๋ยวไงรายละเอียดในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์ในเรื่องตัวการออกรถ หรือจะเป็นการซื้อสด เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังบ้านได้ ถ้าเกิดสนใจไททันหัวเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็น ไอ ดี Line แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อพวกเรามาได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ